สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคในการตั้งค่ากล้องใน Windows 11 นะครับต้องบอกว่า Windows 11 นะครับพอได้ลองใช้งานฟังก์ชันในการตั้งค่ากล้องนี้มีเสน่ห์ครับบอกเลยครับน่าใช้งานมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการตั้งค่ากล้องของ Windows 11 นั้นตั้งค่าอะไรได้บ้างไปชมกันเลยครับครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากล้องหรือ Camera นะครับใน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับก็วิธีการตั้งค่านะครับให้เราไปที่หัวข้อ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ จากนั้นนะครับเข้ามาที่หัวข้อ Bluetooth and Device นะครับ จะเห็นว่าฟังก์ชันนี้จะมีฟังก์ชันคำว่ากล้องหรือ Camera มาเลยนะครับ กดเข้าไปครับ สิ่งที่พี่ชอบก็คือเนี่ยฮะเราจะเห็นว่าตัวอุปกรณ์กล้อง device มันขึ้นมานะครับ เป็น USB Video device เห็นไหมฮะเป็น Camera นะครับ กดเข้าไปเลยครับตัวนี้นะนี่คืออุปกรณ์เรานะครับ กดเข้าไปครับ สิ่งที่จะให้เห็นก็คือตอนนี้นะฮะเห็นไหมกล้อง Camera ติดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือสามารถเพิ่มลดแสงต่อตรงนี้ได้เลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะเพิ่มลดแสงได้ contrast เพิ่มได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเซตจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกทีเราต้องไปเซตในแอปพลิเคชันกล้องใช่ไหมอันนี้สามารถเซตในส่วนของพื้นฐานของ Windows ได้เลย และที่สำคัญคือนี่ฮะ เราสามารถกลับในส่วนของ pivot กล้องได้ก็คือหมุนกล้องได้นะฮะ คือหลายคนสอบถามว่าบางทีกล้องเนี่ยมันหมุนเองหมุนกลับไปกลับมาทำยังไงได้บ้างครับพี่เห็นไหมอันนี้เราสามารถเลือกได้กลับหัวกล้องอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นี่คืออันหนึ่งเลยครับในที่พี่ว่าน่าสนใจมากๆเพราะเดิมเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าบอกว่ากล้องกลับหัวเราสามารถเข้ามาใช้ฟังก์ชันนี้แก้ปัญหาในส่วนของกล้องที่เป็นเขาเรียก built-in ในส่วนของโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราตั้งค่าผิดพลาดหรืองงๆยังไงปรับแสงเพิ่มเติมเยอะไปอย่างเงี้ยเรากด reset ครับเพื่อให้คืนค่านะครับ แล้วก็สามารถเลือกปิดได้ด้วย ปิดกล้องนะครับ สามารถปิดไม่ให้อุปกรณ์ทำงานเห็นไหมนะครับ แล้วก็พอต้องการเปิดครับก็กดมาที่ USB Video Device กด Enable ครับ นี่ครับ เปิดปิดได้ด้วยครับ ตรงนี้นะครับ หรือกล้องมีปัญหาก็ Troubleshoot เลย ให้เขาเช็คนะครับ แต่ว่าตัว Troubleshoot เนี่ยก็คือมันจะลิงก์ไปที่ในส่วนของตัวออนไลน์กับตัวเว็บไซต์ของ Microsoft นะ เพราะตอนนี้เราใช้อยู่ในช่วงขั้นทดลองนะครับ อันนี้คือการตั้งค่ากล้องที่เราควรรู้ ส่วนสุดท้ายครับ Camera Privacy Setting ก็คือเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการให้ใช้งานนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าแอปไหนให้ใช้แอปไหนไม่ให้ใช้นะครับ เปิดปิด on access ได้เห็นไหมครับ ก็บางทีเนี่ยแอปพลิเคชันอย่างเช่นตัว Chrome เนี่ยที่เราใช้งานบางทีที่บอกว่า Google Meet ใช้ไม่ได้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่ามันปิดอยู่หรือเปล่า ถ้ามันปิดอยู่ก็ให้เปิดทำงานนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถรู้แล้วครับขั้นตอนในการตั้งค่ากล้องนะครับใน Windows 11 นะครับที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็คือขั้นตอนในการตั้งค่ากล้องนะครับ Camera ใน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์คนที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับ จะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยเขามีลูกเล่นเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับที่มีประโยชน์กับการใช้งานกล้องของเราเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เรานะครับ อยากเพิ่มกำลังใจครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 IT ครับ